ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับผมวันนี้มีตัวหนึ่งดาวยังไม่ยืนยันอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ สวยตรงที่ตัวมันยังไม่ยืนยันอะไรเลยนี่แหละครับผม ตัวหล่อมากปืนหลักครบหมดนะครับผมพอย890,000เกือบล้านนะครับปืนหลักครบหมด ไปดูรายละเอียดตัวละครครับ Q 49,000 kill 65% headshot 36%ปืนวันก็เหลือ อาร์คนะครับเป็นเดือนแหละครับผม นี่ครับ อาร์ค WOE 33 วัน <coughs> อาร์คถาวรครับ2นี่ครับ33 30 19นะครับผม1วัน MP7 นะครับผมคิด P90 ถาวรปืนหลักก็จะครบหมดนะครับ ตัวนี้ใครอยากได้ยศดาวเป็นตัวหลักราคาเบาๆแนะนำตัวนี้เลยครับบอกเลย85สไนเขียว ดากูนอฟ CG XM 200ครับผมซองควงสเปซ อาร์ติแม็ก100พกโม่ก็พกบอมนะครับผม ตัวละครนะครับผม เบเล่ครบทุกใบนะครับผม ไอเทมครับ1วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น พอย890,000ตัวนี้ยังไม่ยืนยันอะไรเลยนะครับใครอยากได้ตัวหลักเอาไปปั้นแนะนำตัวนี้เลยนะครับผม ยังไม่ยืนยันอะไรสักอย่างเลย กับราคา 2,500 โอนหรือ wallet นะครับผมถ้าทรูเป็น 3,000ครับกว่าจะเล่นมา1ดาวหมดเป็นหมื่นครับกับราคา 2,500 นี่โคตรคุ้มแล้วยังไม่ยืนยันอะไรเลยด้วย 2,500 เท่านั้นครับเช้าหมดจริงๆนะครับวัยรุ่น